ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติขัดเกลาในจิตใจของเรา ต้องละกันให้ได้ คำว่าโลภะ คำว่าโทสะ คำว่าโมหะ ไม่ว่าจะเป็นความโลภ และความโกรธและความหลง พยายามเบาบางกันลงให้ได้ อันนี้สำคัญมากๆนะเรียกว่า จะชื่อว่าเป็นผู้มุ่งมั่นจิตตภาวนา จิตตภาวนาก็เพื่อจะทำจิตให้สงบภาวนาวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนาก็หมายถึงว่า เพื่อจะหาปัญญาที่เอามาตัด มาปลงมาวางเขาเรียกว่าปัญญาแห่งโลอุตตรธรรมปัญญาแห่งโลกีวิสัย ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันพาเราโมโห พาเราโกรธ พาเราทุกข์ใจ น้อยใจเสียใจ อยู่เลยนี่เรียกว่าปัญญาแห่งโลกีวิสัยมันมีแต่จูงเราไปโมโห โอ้ยตั้งใจจะไปขันติเอาแล้วก็ขันแตกกันอีก ตั้งใจจะไม่โมโหเอาเดี๋ยวก็โมโหอีกอารมณ์เสียอยู่เลยอารมณ์เรานี่มันขึ้นขึ้นลงลงเขาถึงบอกว่าจิตนี่เป็นกุศลอกุศลนั่นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอทั้งหลายเธอจะต้องหมั่นสำรวมอินทรีย์สังวรแม้แต่จะนั่งก็จะต้องสำรวม จะนอนก็ต้องสำรวมจะเดินก็ต้องสำรวมจะยืนก็ต้องสำรวมพระพุทธเจ้าจะสอนอยู่อย่างเนี้ย ว่าให้เราหมั่นสำรวมอินทรีย์สังวรนั่นเอง นี่ของเรานี่ ขาดสติกันบ่อยเนาะมันเผลอจะนั่งแบบไหนกูก็นั่ง จะนอนแบบไหนกูก็นอนจะเดินแบบไหนก็เดิน น่ะมันเผลอใครมีไอ้ปานานุสติ นี่ทุกลมหายใจนี่จะต้องมีอานาปานุสติ มีสติรู้เท่าทันอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่าดูการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวของร่างกาย เท้าหน้ามันจะเดินแล้วเท้าหลังไม่ก้าวตามจะเป็นยังไงอะเห็นไหมดูการเคลื่อนไหว เท้าหน้ามันผิดพลาดเท้าหลังมันก็ต้องช่วยกันดึงเอาไว้ ถ้าเท้าหลังไม่ช่วยดึงเอาไว้ มันก็ลงเหวกันหมดอีก เท้าหน้าที่มันผิดพลาด การสัมผัสโผฏฐัพพะลิ้มรสกลิ่นเสียงสัมผัสถูกต้องเราจะต้องมีสติรู้เท่าทันแห่งกองกิเลส ร้อนก็ต้องรู้หนาวก็ต้องรู้ทุกข์ก็รู้สุขก็รู้รู้ให้มีอานาปานุสติ เมื่อมีอานาปานุสติแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อ ทุกเรื่องทุกปัญหา ล้วนแต่เป็นอิทัปปัตตาก็แปลว่าเป็นเช่นนั้น โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ